จึงโผ จากอ้อมอกมา รักเมียลงคืนยิ่งกว่า ลืมมารดามันนา บัดสี แม่เราคงเศร้า ลูกเรานั้นสามสิ้นดี ลูกเลวอย่างนี้ ยังมีแม่กรุณา
เมื่อลูกจนเงินเพื่อนเมินไม่แล ย้อนมาหาแม่ แม่ยังช่วยเช็ดน้ำตา
แม่เอาอ้อมอก ป้องปกด้วยกรุณา แม่